เดี๋ยวเดี๋ยวเอาสองอัน
เอออืมยาวเก่งเก่งเก่ง
เก่งมาก
เท่เท่
เอาใหม่เร็ว ไป
สวัสดีค่ะ อิมบุญทำงาน
ค่ะอีไปทำงาน ไป
หนูจะเดินไป ถึงแล้ว
ถึงแล้วทำยังไงคะ เทไว้ไหน
เทไว้จากกูอัน
อ่า เทใส่คุกระคุสีเขียว
อันนั้น
อ่าเอออ่ะเทค่ะ เท
แต่ตามกูที่ดำเทแล้ว
กระคุสีดำเทแล้วอ่ะเทกระคุสีเขียวทีเนี้ย เก่งมาก
เทตามกูที่เขียวแล้วเอาอันนี้
หมดหรือยังคะ
หมดแล้ว
ไปเอาอีกไหมคะ
ไปเอาอีกค่ะ
ค่ะ ไป สู้ไหมคะ
ชู
สู้ สู้นิ้ว สู้ ไป
เอ้ยทำงานไป
อิบุจะเอาค่าจ้าง ค่าจ้างกี่บาท
พระเจ้าสิบบาท
เออเอาไปเลยเดี๋ยวให้ไปร้อยหนึ่ง
อ้าว พร้อมแล้วไป พร้อมไปหรือยัง
พร้อมไปแล้ว
อ่า พร้อมไปแล้วลุย
โอ้ไปอุ๊บมันไปหลายบัว
อึบ อึบอึบมาแล้ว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 อึบอึบอึบเก่ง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 ้เก่งอีกแล้วเก่ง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 
ถึงแล ว แม่รองเท้าแม่หลุดรองเท้าแม่หลุด
เอามาให้แม่หน่อย เก่งมากค่ะวางไว้
อืม
เก่งมาก เอาเทไว้ไหนทีเนี้ย
โอเคไว้จับคู่หน่อยจับคู่
กระคู่สีฟ้า อืม
ที่ทำไมเราก็จักอันลูกนักหมดเลยอีก็ได้
อ้ามันเลยสิเฮ็ด ให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะเอาเทเลยลูกเทคนเก่งอึ๊บ
หนึ่งสองสาม
สองสาม
นี่
จะเฮ็ดให้มันดูหันมาเป็นหนูทำเอง ให้อีโพช่วยไหม
ไม่ให้ช่วย
น่ะ
นี่
โอ้เก่ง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 อีเราหก
อ่าเอาอีก
อืมไปเอาไป
เอาอีกไป.